สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดู วอลโว่นะครับ 440 นะครับ คันนี้น่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูหน้ารถ ดูแบบเขามีเซ็นเซอร์จับหน้ารถได้แล้ว โอ้โหมันใหญ่จริงๆเลย เดี๋ยวพาเดินดูนี่เขาจะมา แบบเขาน่าจะมาบรรทุกไอ้พวกรถเนี่ยไอ้พวกรถ นั่นแหละรถเครื่องไอ้อะไรอะเครื่องจักรอะเครื่องจักรใหญ่อะนะ เนี่ย โอ้โหระบบเครื่องเขาดูดิ เห็นไหมเนาะเนี่ยข้างในอะ เนี่ยท่อไอเสียนี่ ดูแค่ท่อไอเสียก็กินแล้วเนี่ย มีหวอด้วยมั้งเนี่ย เจน ดูดิมีนี่ด้วย หวอแบบไม่รู้ อันนี้ก็เป็นระบบท่อแคทนะครับเนี่ย ก็ผ่านมาตรฐานยูโรอะไรของเขาเนี่ยแหละเนี่ยท่อไอเสียมันก็จะออกอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆ เป็นถุงลมป่าวะ เพลาเดียวเปล่าหรือสองเพลา
ของเขา
สองเพลาใช่ไหม
เป็นแท่นแหนบ
เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับ อ๋อมันไม่ใช่ถุงลมว่ะเนาะมันเป็นสองเพลานะ อ๋อเอ้ยมันมีนี่รองด้วยเว้ย มันเป็นอะไรวะ อ๋อเป็นลูกยางนะครับเป็นลูกยางกดนิ่มๆอยู่แต่ว่ามันแข็งนั่นแหละ แต่มันจะได้ซอฟต์ๆอ่ะเนาะ ใช่ไหมเจน ระบบเบรก อันนี้มันยกไม่ได้เนาะแบบสองเพลาอันนี้มันท็อปเลยนี่หว่าเนี่ย อันนี้หางมัน สี่เพลาลงไปแล้ว ใหญ่ ใหญ่มากโอ้ กี่ตันวะเนี่ย อึ๊บโอ้ มาดูล้อมันเป็นอะไรถุงลมเปล่า อ๋อเป็นแหนบหมดเลย 10 น็อตเลย ยางเป็น275/70 225นะครับ อ๋อตรงนี้มันจะเว้นระยะห่างหน่อยนะ เนี่ยมันจะเว้นห่างหน่อยตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้จะห่างหน่อย อันนี้เขาเรียกหางอะไรวะ
ตัวเบรกไหน
ทำไมมันใหญ่วะ มันใหญ่กว่า
เฉพาะกิจก็เลย
ใช่ไหม
มันจะลากเยอะลากได้เยอะ
แบบมันใหญ่มากอะครับหางมันอะ โอ้โห โอ้ ลากแบบ ไอ้พวกเครื่องจักรใหญ่ๆอย่างนี้ได้เลยเนี่ยนะอย่างงู้นอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเราลองพาไปดูหน้ารถกัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย เยอะไปหมดเลยระบบเขาเนี่ย โอ้ดูเกียร์เขานะครับ แหนบหน้ามันเป็นกี่แผ่นวะ อ๋อ2 แผ่นเอง นี่นะ เจนไอ้คันนั้นมันเป็นรุ่นนี้ป่ะ
ไม่ใช่อันนั้นมันเข้าเดียว
อันนั้นเผาถุงลมใช่ไหม
ยกล้อได้
อันนี้มันเป็นรุ่นนี้เนี่ย
นี่มันจะติดอ่ะ
เจอแล้วเหรอ เดี๋ยวเราลอง ขึ้นไปถามคนขับดูนะครับ ดูบันไดดูบันได ต้องถอดรองเท้าครับต้องถอดรองเท้าขึ้นเลย โอ้ขออนุญาตนะครับลุง โอ้โห สวยจริงๆเลยเนี่ย อันนี้ขับมานานยังครับ
นานแล้ว
อ๋อขับคันนี้นะ
เนี่ย
โอ้โหดูนะครับดูข้างภายในครับ
มันยกล้อได้ไหมถามมันเลย
ยกล้อไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
ดูดิตรงนี้มันเป็นช่องเดินเลยครับเนี่ย ช่องเดินเข้าไปได้เลยเป็นที่นอนข้างหลังด้วย ข้างบนมีเปิดได้เลยมั้งเนี่ย นี่นะครับเกียร์เขาเป็นเกียร์ออโต้นะ ขออนุญาตนะครับ นี่ราคาเท่าไหร่รู้ป่ะครับอันเนี้ย ไม่รู้เลย ผมว่าน่าจะหลายล้านอยู่แหละ
4 ล้านกว่านะ
เฉพาะหัวใช่ไหมครับ แล้วไอ้ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังไม่เกี่ยว ข้างหลังก็ประมาณล้าน
อ๋อ
หาง
5-6 ล้านนู่นละมั้งประมาณเนี้ย แรงป่ะครับเนี่ย อันนี้จะมาขึ้นรถที่นี่ป่ะ
ได้เอาคันนี้มาลงเนี่ย
อ๋อคันนี้มาลงครับเนี่ยเอาคันนี้มาลงเนี่ยดูดิ อ๋อ เอามาจากที่ไหนครับ
บ้านแหลมฉบัง
อ๋อมาจากแหลมฉบังนะครับ แล้วไปไหนต่อหรือว่า
กลับ
กลับแหลมฉบัง อ๋ออยู่ที่นู่น
ครับ
อ๋อครับเดี๋ยวผมไม่รบกวนแล้วครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ยเดี๋ยวให้ดูบันไดอีกทีนะ ขอบคุณครับผม440แรงนะครับ ยังไงฝากติดตามช่องเอซังด้วยนะครับ นี่ก็ประมาณ 5-6 ล้านนะครับรวมหมดเนี่ย